One Law Talk ในตอนที่ 7 จาก 12 ตอนผ่านไปแล้วนะครับ เราผ่านเรื่องของการนำบริษัทโฮลดิ้ง เพื่อ IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ ในตอนที่ 8 นี้เป็นเรื่องของการ วิเคราะห์งบการเงิน บริษัทที่กำลังเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ หรือบริษัทที่เข้าไปแล้วนะครับ ท่านจะเห็นว่างบการเงินของ บริษัทที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ผมใช้คำว่างบการเงินนะเพราะว่า ไม่คุ้นเคยกับคำว่างบแสดงฐานะทางการเงิน ซึ่งสภาวิชาชีพบัญชีใช้คำนี้ หรือว่างบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบอะไรพวกนี้นะฮะ ใช้คำว่างบดุล งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด ขอใช้แบบนี้แล้วกันให้ท่านเข้าใจความหมายแบบนี้นะครับว่า คำว่างบการเงินของบริษัทที่จะ IPO เนี่ย มี 3 งบ 1 งบดุล balance sheet ประกอบด้วยสินทรัพย์เท่ากับหนี้บวกทุน งบกำไรขาดทุน ก็จะมีรายได้หักรายจ่ายนะครับรายได้หักรายจ่าย งบกระแสเงินสดก็ดู cash in cash out นะครับ เรียกว่า cash flow statement นะครับ <coughs> เวลาเราเตรียมเรื่อง IPO เนี่ย สิ่งที่น่าสนใจคือในอดีตเนี่ยมองเรื่องของ งบดุลที่หนาหนัก ทรัพย์สินเต็มไปหมดเลย asset rich แต่ปัจจุบันไม่ได้มองตัวนั้นเป็นหลักแล้วครับ มองงบกำไรขาดทุน มองเรื่องการเติบโตของตัว top line คือ รายได้ มองความเสถียร ความต่อเนื่องของกำไรที่เรียกว่า bottom line คือกำไรนะครับกำไรนะครับ เขาดู sustainable profit ว่ามี growth ไหม ถ้าเรามองงบกำไรขาดทุนที่เป็นตัวบน top line เนี่ยก็ดู productivity ขณะที่ดู bottom line คือ บรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็ดูที่ profitability ความสามารถในการ ทำกำไร ความสามารถในการสร้างรายได้ ขณะที่ต้องไม่ลืมว่าเมื่อมีกำไรเป็นเพียงตัวเลข แต่ถ้าเงินสดไม่มี เราเห็นตัวอย่างบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ หลายบริษัท งบกำไรขาดทุนมีกำไร แต่ว่างบกระแสเงินสด short ครับ short อยู่ไม่ได้นะ อยู่ไม่ได้ เพราะว่า เรียกว่าองค์ประกอบทางการเงินเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กันเลยนะครับ มีตัวเลขกำไร แต่เงินกำไรนั้นไปอยู่ในทรัพย์สินบ้าง เงินกำไรนั้นไปอยู่ในลูกหนี้การค้าบ้าง แล้วลูกหนี้การค้าก็ดันอายุยืนอีกหมายถึง aging ของ account receivable เนี่ยอายุยืน ซึ่งพออายุ หนี้ยืนเนี่ยกลายเป็นว่าหนี้นั้นหนี้ศูนย์ครับ เราต้องการให้อายุตัวของลูกหนี้เนี่ยยืนจริงนะแต่อายุหนี้ทางการค้าเนี่ยสั้นจะได้เปลี่ยนเป็นเงินสดเร็วๆนะครับ ผมยกตัวอย่างโดยการเก็บตัวอย่างค้นคว้ามานะครับ ค้นคว้ามาว่า IPO ในช่วงหลังๆเนี่ยย้อนกลับมาสัก 10 กว่าปีเนี่ยนะครับ จะเน้น asset light แล้ว asset ที่มีอยู่ต้องเป็น asset ที่เรียกว่า performing asset มิฉะนั้นจะกลายเป็น NPA เยอะเลย non performing asset สินทรัพย์ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เก็บไว้ทำไมครับ โดยเฉพาะที่ดิน เก็บไว้ทำไม หรือ IPO บางรายเนี่ยนะครับ เป็นธุรกิจอาหารนะ เกี่ยวข้องกับอาหารแต่มีโรงแรมเข้าไปด้วย 2 โรงแรม อันนี้ก่อนโควิดนะ โรงแรมก็เป็นแหล่งรายได้รูปแบบหนึ่ง แต่พอโควิดมาปั๊บโอ้ปี 63 64 โรงแรมนี่ฉุดเลย เพราะโรงแรมปิดขาดทุนขาดทุนส่งผลให้ทั้งกลุ่มขาดทุนไปด้วย ก็เลยต้องขายโรงแรมทิ้งออกไปครับ เจ้าของผู้ถือหุ้นใหญ่ก็เลยไปตั้งบริษัท เพื่อจะซื้อโรงแรมออกจากบริษัทในตลาด เพราะโรงแรมกลายเป็น non operating แต่ asset นะแล้วยิ่งขาดทุนยิ่งดึงผลกำไรของธุรกิจอาหารออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ เวลาเราพูดถึงส่วนของทุนนะมี 4 บรรทัด ทุนชำระแล้วนะครับ ส่วนรับมูลค่าหุ้นแชร์พรีเมียมสำรองตามกฎหมาย legal reserve นะครับกำไรสะสม retained earning เวลาท่านใช้งบการเงินที่เป็นมาตรฐานบัญชีเนี่ย auditor ที่ audit หรือตรวจในงบที่เป็น PAE Public Account เนี่ยนะก็จะมีรายละเอียดเยอะไปกว่านั้นอีกนะท่านต้องไม่ลืมนะในงบดุลนะในงบดุลประกอบด้วยสินทรัพย์เท่ากับหนี้บวกทุน ในส่วนของทุนส่วนของเจ้าของเนี่ยมี4บรรทัดเป็นหลัก แต่ในบางกรณีเนี่ยในส่วนของหนี้สินเนี่ยมีเงินสำรองอื่นๆอยู่ด้วยเช่นสำรองพนักงาน สำรองพนักงานค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานนี่ต้องมีสำรองนะครับ คราวนี้ทุนที่ประกอบอยู่ในงบดุล ผมก็ยกตัวอย่างบริษัทที่เก็บข้อมูลมานะครับ ค้นคว้าเก็บข้อมูลมาจากในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2018 2018 2561 นะ 2561 ย้อนกลับไปว่า บริษัทที่ IPO จะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาต้องมีทรัพย์สินจำนวนมาก ขนาดนั้นเหรอ Asset Rich เหรอ แล้วถ้าเป็นทรัพย์สินจำนวนมากมีทรัพย์สินอะไรบ้าง ที่ดิน อาคาร โรงงานเครื่องจักรยานพาหนะ สิทธิการเช่าทรัพย์สินทางปัญญา ซอฟต์แวร์ ฐานข้อมูลลูกค้า Distribution Channel เอ๊ะ ปกติ ธุรกิจของเราเนี่ย เรา present หรือเรานำเสนอหรือเราโชว์ฐานข้อมูลลูกค้ากับ Distribution Channel อยู่ในงบดุลเราหรือเปล่าไม่ใช่ แต่ถ้าเราไปซื้อเข้ามา เราจะเห็นตัวนี้อย่างเช่น งบการเงินของ BJC b e r r y u g e r ท่านไปดูงบดุลเขานะครับ จะมี 2 บรรทัดซึ่งเป็น asset ที่เรียกว่า intangible asset นะ customer database กับ distribution channel มูลค่าที่ซื้อมาเนี่ยต้องหลักร้อยล้านแหละ เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีการหักค่าสึกหรอคือ amortization ไปนะครับ หรือในงบการเงินของบริษัทอิชิตัน ตัวย่ออิชิในตลาดเนี่ยนะ ก็มี 3 บรรทัดครับ 3 บรรทัดคือ 1. สูตรการผลิต 2 เครื่องหมายการค้า 3 distribution channel 16 ประเทศรวมไทยด้วยของไบเล่อิชิไปซื้อมา 250 กว่าล้านนะครับ ก็บันทึกอยู่ในงบดุล อันนี้ซื้อมา แต่ถ้าเป็นทรัพย์สินที่เราต้องใช้งาน เพราะเราเป็นธุรกิจผลิตนะ มีที่ดินไม่มีไม่ซื้อได้ไหมไม่ freehold ก็ leasehold เช่าก็ได้นะครับ อาคารเอ๊ะอาคารกับโรงงาน อาคารออฟฟิศอาจจะเช่าก็ได้ โรงงานเอ๊ะเริ่มยากละ ทุกอย่างเช่าหมดเลยตัวเบาหมดเลย เอ๊ะความไม่น่าเชื่อถือก็จะตามมานะครับ มี IPO อยู่งานหนึ่ง ผมไปนั่งเจรจาหารือนะฮะกับกลตร่วมกับ FA ร่วมกับที่ปรึกษาการเงินรายใหญ่รายหนึ่งนะครับ เป็นธุรกิจที่ขายวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็หารือว่าเอ๊ะจะแยกที่ดินไม่เอาเข้าบริษัทที่จะ IPO ได้หรือไม่ ใช้วิธีการเช่า เมื่อเป็นการเช่าก็เป็นรายการที่เกี่ยวโยงกันก็ต้อง 1. เปิดเผย disclosure 2. เงื่อนไขในการเช่าก็ต้องเป็น market term 3. ค่าเช่าก็ต้องเป็น market price และถ้าขนาดรายการมันใหญ่ อันนี้ยังไม่ได้เข้าตลาดนะ อันนี้ก่อน IPO เนี่ยนะ ก่อนจะเข้าตลาดเนี่ยก็ไปหารือกับกลตไปกับที่ปรึกษาการเงินต้องมี FA นะครับ ที่ปรึกษาการเงินเขาเป็นเจ้าภาพนะ ไม่มีเขาไม่ได้นะ แต่ว่างาน IPO เนี่ยเราดูแลธุรกิจครอบครัวดูแลครอบครัวอยู่ เราก็ครอบครัวบอกไม่อยากเอาที่ดินเข้าไปแบ่งให้คนอื่นถือ เป็นเจ้าของร่วมด้วย ก็เลยแยกออกมา แต่ตัวที่เป็นเครื่องหมายการค้าครับแบรนด์จะแยกออกมาด้วยกลตท่านไม่ยอมนะกลตท่านไม่ยอมแล้ว ทุกวันนี้เนี่ยหลายงาน IPO หลายบริษัทก็พยายามจะแยก branding ออกมา ยี่ห้อเครื่องหมายการค้าเพื่อไปต่างประเทศกลตยังไม่ยอมอยู่นะครับ ถ้า IPO งานไหนที่กลตยอมแล้วผมไม่รู้เนี่ยท่านรู้เรื่องพวกนี้ท่านแลกเปลี่ยนกับผมด้วยนะครับ บอกผมด้วยแจ้งผมด้วยนะครับ ผมจะได้เก็บเกี่ยวความรู้อันนี้เอาไว้พัฒนาในการทำงาน IPO ต่อไปนะครับ ทรัพย์สินที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ต้องเป็นทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ และเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับ IPO หากทรัพย์สินที่เอาเข้าไปเนี่ยเข้าไปเยอะๆท่านเอาไปเป็นภาระ ต้องมาดูแลด้วยนะครับ ต้องมาดูแลด้วยนะภาษีที่ดินมาแล้ว กลายเป็นว่าบริษัททำเกษตรทั้งหลายเนี่ยเอาที่ดินเข้า บริษัททำเกษตรที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เอาที่ดินเข้าไปเยอะๆเยอะๆวันนี้กลายเป็น NPA Non Performing Asset นะเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่มากแต่ผลิตเงินได้น้อยแถมเป็นภาระต้องจ่ายภาษีที่ดิน แล้วทำอะไรกลายเป็นทำเกษตรไปทำเกษตรท่านก็ไม่ได้ทำเกษตรเป็นหลักอีก เพราะต้นทุนค่าใช้จ่ายอะไรท่านโซหุ้ยทั้งหลายเยอะมาก ท่านก็ต้องไปขายออกนะขายออกเนี่ยผมทำตารางมานะฮะให้ดูว่า ข้อมูลที่รวบรวมมาเนี่ย บริษัทที่อยู่ในตลาดแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 2018 เนี่ยปีเดียวนะครับปีเดียวนะ ที่ Asset Rich มากๆกับ Asset Light ก็ทำให้เห็นว่า Fixed Asset ครับ Intangible Asset นะฮะเป็นคอลัมน์คอลัมน์นะแล้วก็เป็นรายได้กับกำไรนะครับ ข้อมูลนี้ ไม่อัปเดตแล้วนะแต่ให้เห็นนะครับอันนี้คือก่อนโควิดปี 2561 นะฮะหรือ 2018 สปา ตัวย่อสปาในตลาดเลยนะบริษัทสยามเวลเนสกรุ๊ปเนี่ยนะ ทำสปายี่ห้อ Let's Relax เนี่ย Fixed Asset พันกว่าล้าน สินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนนะครับ10ล้าน รายได้ก็พันกว่าล้านแต่กำไร200ล้านโอ้โหกำไรร่วม 20% นะครับ ผมใส่สีดำสีแดงเพื่อให้เห็นว่าสีแดงน่าสนใจเถ้าแก่น้อยครับ TKN Fixed Asset สินทรัพย์ถาวรนะพันกว่าล้าน Intangible เขามีแบรนด์มีสูตรการผลิตเขา43ล้านนะ แต่เชื่อว่าไม่น่าจะได้โชว์ ในงบดุลของเขาเพราะเป็นของตัวเองถ้าไปซื้อคนอื่นมาถึงจะโชว์นะฮะ รายได้ 5,000 กว่าล้านในปี 2018 นะวันนี้ขึ้นไปเยอะแล้วครับ นะ Profit ก็400 กว่าล้านก็ร่วมๆ 10% นะครับ Humanica อันนี้น่าสนใจนะครับ Humanica เนี่ย Fixed Asset น้อยนะ46 ล้าน Intangible เกือบ 200 ล้านเนี่ย170 ล้านนะรายได้523 Profit 121 โอ้อันนี้ก็10 10 20% นะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนะ Workpoint ครับ Workpoint เนี่ย Fixed Asset พันกว่าล้านน่าจะเป็น Production House ที่ปทุมธานีนะฮะ พันกว่าล้านนะครับ แต่ Intangible เนี่ยเกือบ 2,000 ล้านเนี่ยน่าสนใจเขามีคอนเทนต์เยอะไง เขาทำหนังทำรายการอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วบางทีเขาไปซื้อแฟรนไชส์ซื้อ license อะไรใครมานะครับนี่เป็นคอนเทนต์เยอะท่านเห็นว่า Work เนี่ย ธุรกิจของเขาคือเป็น Production เป็นคอนเทนต์เป็นทีวีนะ วันนี้ Workpoint เนี่ยพัฒนาไปเยอะมากกว่าเดิมแล้วนะครับ Intangible Asset เกือบ 2,000 ล้านรายได้ 3,600 Profit 3 กำไรเนี่ย345 ก็ร่วม 10% นะครับ 10% นะผมให้ดูต่อนะฮะ ผมให้ดูต่อว่า เวลาจะ IPO จะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วมีทรัพย์สินที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ย ตั้งคำถามเลย NPA Non Performing Asset มีประโยชน์อะไรกับบริษัทล่ะ นักลงทุนเวลาเขาอ่านงบการเงินเขาค้นหานะที่ดินจำนวนมากๆเนี่ยเป็นภาระแล้ว ต้องไปปลูกกล้วยต้องไปจัดการมีค่าดูแลค่าจัดการมีภาษีรายปีอีก แต่ถ้าไม่ดูแลไม่ทำแบบนี้ ไม่เปลี่ยนให้เป็นเกษตรซึ่ง ภาษี ฐานต่ำที่สุดเนี่ยนะแล้วก็ ตัว อัตราภาษีก็ต่ำที่สุดนะ ถ้าไม่ไปทำอะไรเดี๋ยวจะกลายเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า ที่ดินเหล่านั้นจะกลายเป็นภาระ จะถูกเก็บภาษีเชิงลงโทษที่เรียกว่า sanction tax และต้องมีการประเมินมูลค่าทรัพย์สินเหล่านั้น บ่อยๆ 2-3 ปีประเมินทีโอ้ค่าประเมินทีก็เป็นล้าน นะครับค่าประเมินทีก็เป็นล้านนะ ผมเก็บข้อมูลมาให้ดูอีกนะครับว่า มีบริษัทที่น่าสนใจนะอย่าง MTI เนี่ยเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ fixed asset น้อยนะ500กว่าล้านนะแต่ ดูสิครับรายได้ 7,000 กว่าล้าน นะ 7,000 กว่าล้านกำไร 400 กว่าล้าน ที่คือ M นี่เป็น holding เข้าตลาดหลักทรัพย์นะฮะ Asset ที่เป็น Fixed Asset สินทรัพย์ถาวรไม่ถึง100ล้านเลยนะครับแต่มีรายได้ 2,500 ล้านณวันนั้นนะวันนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับข้อมูลณปี 2018 หรือ 2561 วันนี้ถูกปรับเปลี่ยนไปเยอะถามว่าทำไมต้องใช้ปี 2018 เพื่อเลี่ยงช่วงโควิด โควิดเนี่ยปี 2000 นะฮะ 2020 นะ 2563 นะครับ เดี๋ยวรอดูสิ้นปี 67 เป็นต้นไปผมเรียกว่าเข้าที่เข้าทางเนี่ยผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เห็นว่าเวลาเราพูดถึงบริษัทที่เตรียม IPO นะครับ เวลาทอล์กเราก็จะวิเคราะห์ในงานที่เราทำตราบเท่าที่ไม่ใช่เรื่องของลูกค้าไม่ใช่เรื่องของลูกค้านะครับ ถัดมานะฮะผมเก็บข้อมูลไว้ตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ คงไม่พูดทั้งหมดนะครับ ซาบีน่าครับซาบีน่าชุดชั้นใน fixed asset น้อยนะ200กว่าล้านเกือบ300นะฮะ แต่รายได้ 3,000 กว่าล้าน กำไร 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ361เนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับวาโก้นะวาโก้เนี่ย ยอดขายของวาโก้เนี่ยมากกว่าซาบีน่า ซาบีน่าก็จะอยู่ประมาณนี้ 3,000 กว่าล้านวาโก้นี่ไป 4,000 กว่าล้าน 4,000 กว่าล้านแต่ว่ากำไรของวาโก้เนี่ยน้อยกว่า ไม่ถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเลขตัวเดียวครับ single digit นะฮะ อันนี้เวลาเราดูบริษัทที่จะ IPO หรือ IPO เข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราต้องการดูว่าบริษัทนี้มีความมั่งคั่งนะครับมีความสามารถในการหารายได้ productivity มีความสามารถในการทำกำไร profitability เราดูจากงบกำไรขาดทุนไม่พอเราต้องดูงบกระแสเงินสด งบกระแสเงินสดนะครับ ใน One Law Talk จะนำเรื่อง IPO การเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์มาวิเคราะห์ให้เห็นต่อนี่เราจบตอนที่ 8 จาก 12 ตอนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจก็จะเอามาเติมให้อยู่ในส่วนของ IPO เตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ โปรดติดตาม One Law Talk ในตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ